บ่าเดี่ยวนี้นะ หมู่เฮาก็มาดำหัวป้อหนานนะก้า โอ้ นะ เตื้ออันน่ะ กุ้งไทยรัฐไปลักไก่ป้อหนานพ่อง จุกิ๋นขนมป้อหนานพ่อง จ่ายสตางค์บ่ครบ ก็กุ้งไทยรัฐนี่เหลือเปิ้น ก็เลยมาสุมา ป้านี่ทำให้นี่
เออ อันนี้ชอบ
ด่า
เออ อันนี้ด่า
ป้านี่ขี้ด่า ลมบ่ดี
บ่ได้ตั้งใจ๋ป้อหนาน เออ วันนี้จะมาสุมอกสุมาแล้วลูก
ปี๋ใหม่ป้อหนาน ปี๋ใหม่
ปี๋ใหม่แล้วก็จะมาสุมากั๋น เอาป้อหนานเอาปอนเน่อ
โอ้ บ่ใจ้
เอวัง
บ่ใจ้ยาย เฮาเอาปอนป้อหนาน
อ๋อ
ป้อหนานหื้อปอนมา
อ๋อ เฮาเป๋นคนว่าเนาะ
แม่น
เออ ป้อหนานปั๋นปอน
อ่ะ เอาเหมาะๆ นะ
เอาเหมาะๆ เน่อ
เหมาะกับลาบก็อีก ฮะ เออ สาธุ เอวัง
ป้อหนาน
โหนตุ
ฮะ วันพูกได้อยู่ก่อ
พูกไปไหนอะ
โอ้ ไปฮู้หนานจะไปไหน
เออ เดี๋ยวเอานี่ก่อนบ่
ฮะ
มันจะลืมก่ะ เออ เอวังโหนตุ อาจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี
ข้าวล่ะ
เออ นั่น
ข้าวตอนกี่ล่ะ
ลืมไปหมดนะ
เออ เอามา
เอามา
เดี๋ยวนี้หยังก่อ ปี๋ใหม่อะเนาะ เออ ปี๋ใหม่ ปี๋เก่าก็ล่วงป๊นไปแล้ว
เอวังมีไหนต้องเอวังก่อน
เอาเอวังบ่
เออ เออ เอวัง
มันว่าไปหลายรอบ
เป๋นหยัง กำนี้ กำนี้รับรองหมู่เฮาบ่คุยป้อหนานละ
คนเงียบ
เออ เออ เอวังโหนตุ อาจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี วันพูก วันฮือ วันตึง วันไหนก็เป๋นวันดี
โอ้ หนาน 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 เอาวันใดวันนึ่งก็เป๋นได้ยี่ตึงวันจะได้นะ
ก็ถ้าบ่ดีตุ๊เจ้าไปได้กิ๋นข้าวอะปะ
เออ ป้อหนานนี่เปี้ย
เออ เนาะ เอาแต่ละนะ
เอาแต่ เอาแต่
เออ เอวังโหตุ อาจจะในวันนี้ก็เป๋นวันดี สิทธิอันประเสริฐ ล้ำเลิศแก่วันและยาม สังขารปี๋เก่าก็ล่วงป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวันก็มาจุจอดรอดเถิง บัดนี้ยามนี้สู่เขาก็บ่ละเสียยังฮีตอดีตปางเก่า เออ คือ เออ
อะหยังมา เออ
อะหยัง
ป้อหนานอะหยังมา โอ้ มันยัง
มันลืม มันลืม
โอ้ เออ เออ นะ อ่ะ น่ะ
อะหยังมา เออ เออ
พ่อง พ่องกะกำปอนปี๋ใหม่เมืองอะ
เอาใหม่ อ้อมรอบเลย อ้อมรอบมา
โอ้
อ้อมรอบ อ้อมรอบ
เอา อ่ะ
เอวังแหมรอบ
อ้อมรอบมาหลายรอบแล้วนะ
อี้ก็แล้วกั๋นบ่
ฮะ
อันนี้อี้ป้อหนาน อี้ล้ำเหลือ ปี๋ใหม่ก้อย ปี๋หน้านะ ก้อยตั้งใจ๋ว่าแหมใหม่ บ่าเดี่ยวนี้นะ ปี๋นี้นะ ป้อหนานใค่ว่าหยัง ป้อหนานว่าหื้อมาแล้วๆ ไปเนี่ย
แน่ใจ๋
เออ ว่าจากใจ๋เลย บ่ต้องเป๋นกำปอนก็ได้ ว่าจากใจ๋
เดี๋ยว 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 ถามแหมกำ แน่ใจ๋บ่
แน่ใจ๋ ว่าไปเลย ใค่ว่าหยังว่าไปเลย
รับรองนะ ถ้าหนานว่าแล้วห้ามโขดนะ
โอ้ บ่โขดป้อหนาน มีใผโขดสักคน
ว่าไปเลยป้อหนาน ว่า
แน่ใจ๋เนาะ
แน่ใจ๋
นะ จะว่าแล้วเนอะ อันก็ดีอะ นะลุง ตังค์ตี้ยืมไปนะ บ่ได้จะคืน อันอี่กุ้งแหมคนเนอะ
ฮะ โอ้ โอ้
อ้าว ก็บอกว่าใค่ว่าหยังก็ว่า
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว บ่าเดี่ยวนี้สู มายืมนะ มันจะมายืมตังค์ปู่หนานเนี่ย ยืมเมื่อใด ข้ายังบ่ฮู้เรื่อง
ปี๋ซืนละ
โอ้ ก็ยืมเหมยผ้าแพง อยู่หอละ เฮียนปอจบละ บ่าเดี่ยวเนี่ย เอาไปหื้อผ้าแพง โห จ่ายก้าหอลูก
บ่าเดี่ยวนี้สูยืมสตางค์ปู่หนานไปหื้อผ้าแพง จ่ายก้าหอ บ่าเดี่ยวนี้ข้าบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวสักอย่าง เต้าใดป้อหนาน
35,000 ก่อนเน่อ
ฮะ 35,000 บ่าเดี่ยวนี้นะ โอ้ เอาปอนเอาแปนหรือหื้อยังวะ 35,000 มึงยืมตังค์
โอ้ โอ้ กูแหมอะ มึงมาแล้วมาได้ มึงจะจ่าย
มึงยืมตังค์
โอ้ โอ้
เรื่องนี้นี่ 20 ปี๋บ่มีหาย เดี๋ยว
โอ้ โอ้ แล้วก็มาบอก มึงอยากใค่ว่าหยังก็ว่า ว่า เออ